สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์ วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสิร์ฟให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ ฟานไดจ์ปลุกเร้าแข้งหงส์พร้อมท้าชนทุกเกม เวอร์กิล ฟาน ไดจ์ปราการหลังพันแกร่งของหงส์แดงลิเวอร์พูลมองว่าโปรแกรมการแข่งขันที่หนาแน่นของทีมในช่วงเดือนเมษายน เป็นการเผชิญความลำบากในทางที่ดี เพราะนั่นหมายความว่ายังมีลุ้นความสำเร็จทุกรายการ พร้อมรับเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่เพื่อพุ่งชนคว้าสีแชมป์ประวัติศาสตร์ หงส์แดงเตรียมรับมือกับโปรแกรมเมษามหาโหดหลังพักเบรกทีมชาติ เกมไฮไลท์สำคัญ เช่น ในศึกพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเอเวอร์ตัน เกมเหย้าเยือนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศที่จะพบกับเบนฟิก้า และเกมตัดเชือกในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศที่จะดวลกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ แล้วยังไม่รวมกับโปรแกรมถ้าหากผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ก็ต้องเตะในบ้านเลกแรก ในวันที่ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ ไหนจะยังมีเกมตกค้างที่พบกับแอสตันวิลล่าที่ยังหาโปรแกรมลงเล่นไม่ได้ เท่ากับว่าเดือนเมษายนคือเดือนที่หงส์แดงมีตารางอัดแน่น มากที่สุดในรอบ สาม ปีเลยทีเดียว ถึงอย่างไรก็ตามเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์ กลับมองว่าด้วยการแข่งขันที่เข้มข้น มันจะเป็นแรงกระตุ้นชั้นดี เพราะหากฝ่าฟันมันไปได้ ตำแหน่งแชมป์แชมป์ที่คาดหวังเอาไว้ ก็คงอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แน่นอน นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องการที่สุด ซึ่งคุณต้องดูแลตัวเองให้ดี ทำให้แน่ใจว่าคุณจะฟื้นฟูสภาพร่างกายให้ดี เตรียมตัวให้ดี ผมคิดว่าหนึ่งในเรื่องที่คุณต้องไม่ลืมคือสนุกไปกับมัน นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำในเดือนเมษายนนี้ จากนี้ช่วงเบรกทีมชาติ เราต้องต่อสู้กับการแข่งขันที่ดุเดือดยิ่งขึ้น ของเราหวังว่าจะไปในทิศทางที่ดี การเปลี่ยนบรรยากาศและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะกลับมาฟิต โดยปราศจากอาการบาดเจ็บ ทุกคนในทีมไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ น่าจะสนุกสนานไปกับเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ แม้มันจะเป็นเรื่องที่ยากในบางครั้ง เพราะคุณอยากจะลงเล่นให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ แต่ผลลัพธ์ไม่เป็นที่คาดหวังเอาไว้ในช่วงเวลาแบบนี้ที่เกิดขึ้นได้เสมอ และคุณก็แค่ทุ่มเทสุดกำลังที่คุณมี สนุกสนานกับช่วงเวลาแบบนี้ และโฟกัสกับเกมที่อยู่ตรงข้างหน้า เกมชี้แนะ แรชฟอร์ดไปได้สวยแน่ หากย้ายหนีผีมาอยู่หงส์ เดวิด เจมส์ อดีตผู้รักษาประตูทีมลิเวอร์พูลและทีมชาติอังกฤษ เชื่อว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดจะสามารถกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อีกครั้ง หากตัดสินใจย้ายออกจากปีศาจปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โยกมาค้าแข้งให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูล คู่รักคู่แค้นตลอดกาล ตามข่าวลือที่ประโคมข่าวกันในวงกว้างตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ปรับมาร์คัส แรชฟอร์ดกำลังตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้ โดยทำไปได้เพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้นจากการลงสนามไปทั้งหมด สิบเก้า นัดในเวทีพรีเมียร์ลีก ขณะที่ข่าวลือออกมาว่า ดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังพิจารณาอนาคตของตัวเองกับแมนยูไนเต็ด หลังจากที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าภายใต้การคุมทีมของราล์ฟ รังนิก โดยเจมส์ได้กล่าวไว้ว่าแรชฟอร์ดยังเป็นนักเตะที่อายุยังน้อยมีอนาคตไกล ฉะนั้นแล้วเขาอาจจะตัดสินใจ เลือกย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นก่อนสักพัก แล้วจากนั้นค่อยเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลก็ถือว่าไม่สายเกินไป เหมือนที่พอลอินหรือไมเคิลโอเว่นเคยทำไว้ในอดีตนั่นแหละ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าเจอร์เก้น คล็อปป์น่าจะทำการเจียระไนและเค้นศักยภาพของแรชฟอร์ดได้อย่างเต็มเปี่ยม เขาเหมาะที่จะเล่น ตรงกลางมากกว่าริมเส้น ผมแค่คิดว่าเขาเหมาะที่จะเล่นในตำแหน่ง false nine และด้วยตัวของแรชฟอร์ด เองที่เล่นได้สารพัดประโยชน์ หากวันไหนสามประสานคนอื่นๆไม่สามารถลงสนามได้ เขาก็พร้อมที่จะขยับออกไปยืน ได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เพื่อทดแทนในตำแหน่งในกรณีฉุกเฉินได้แบบไม่ขัดข้องใดๆ นั่นแหละคือสิ่งที่เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการมากที่สุด แน่นอนว่าในโลกแห่งความเป็นจริงนั้น เปอร์เซ็นต์ในการย้ายค้า แข้งข้ามฟากโดยตรงแบบนี้แทบจะเป็นศูนย์ แต่สมมุติว่าถ้าหากเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็แรชฟอร์ดจะกลายเป็นหนึ่งในดีลที่ยอดเยี่ยมที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลไปเลยนะ อดีตนายด่านหงแดงกล่าวปิดท้าย นาเกลมันรับสนใจคุมหงแดงต่อจากคล็อป สกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังจากเกาะอังกฤษ รายงานว่ายูเลียน นาเกลมัน ผู้จัดการทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก มหาอำนาจในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ได้ บอกปัดปฏิเสธรับงานกับทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหายอดเทรนเนอร์เข้ามารับช่วงต่อจากราล์ฟ รังนิก ผู้จัดการทีมชั่วคราว ซึ่งเตรียมเลื่อนตำแหน่งไปเป็นที่ปรึกษาของสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ ส่วนเป้าหมายหลักที่แท้จริงของกุนซือหนุ่มวัยแรง ไฟแรงวัย สามสิบสี่ ปี นั่นก็คือ การสานงานต่อจากเจอร์เก้น คล็อปป์ กุนซือของลิเวอร์พูลที่จะหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือไม่ก็รอเข้ามาคุมบังเหียนแมนเชสเตอร์ซิตี้แทนที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เหลือสัญญาจนจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึงสองพันยี่สิบสาม บอสหนุ่มชาวดอยเผยว่าผมสนใจที่จะย้ายมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีก แต่ก็ต้องเป็นลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้น เมื่อเจอร์เกน คลอปป์ปลดระวางในถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ผมมั่นใจว่าผมจะสามารถเข้ามาสานงานต่อ และต่อยอดความสำเร็จที่เขาสร้างเอาไว้ให้กับทีมได้อย่างแน่นอน เพราะว่าบาเยิร์นและลิเวอร์พูลก็มีสไตล์การเล่นที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกัน ผมจึงไม่จำเป็นต้องปรับตัวอะไรทั้งสิ้นมากมายนัก ตอนนี้ผมเหลือสัญญากับทางบาเยิร์นจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เท่ากับคล็อปป์ และผมก็สามารถเข้าไปรับงานที่แอนฟิลด์ได้ในทันที ถ้ามีการติดต่อมา แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทางกลุ่มเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจะมองว่าผมเหมาะสมกับการรับงานในตำแหน่งนี้หรือไม่ เพราะดูเหมือนว่าพวกเขาอาจจะไม่ต้องการหานายใหญ่คนใหม่ และจะทำการผลักดันผู้ช่วยของคล็อปป์อย่างเป๊ปลินเดอร์ขึ้นมารับงานคุมคุมทัพแทนก็เป็นได้ ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารสดใหม่ทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ สวัสดีครับ
I've been rocking this exchange, uh. Popping off and risking things, gonna make a fucking name. I just